โอเค
อธิบายเลย
ได้เลย เอ้า สวัสดีก่อนนะคะทุกคน
โอเค
จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้เราจะมารวมตัวกันทำคอนเทนต์แรกของยานสมองถอดของเรานะคะ และขอขอบคุณนะคะ สมาชิกยานทุกคนที่มามีส่วนร่วมกับคอนเทนต์นี้ของเอ
เอ
มีเนสโกะด้วย โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้ทุกคนมีโพยของแต่ละคนอยู่ในมือแล้ว ถูกไหมคะ ซึ่งโพยของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าทุกคนจะเห็นหมดว่าใครมีชื่ออะไรกำกับข้างหลัง แต่สิ่งที่ไม่เห็นก็คือของตัวเอง
อืม
ซึ่ง <laughs> จริงๆ คอนเทนต์นี้มีชื่อด้วยนะ เอ็มคิดนานมาก คอนเทนต์นี้มีชื่อว่าเธอเป็นผีจุดจุดจุดนะ แล้วฉันล่ะเป็นอะไร ไม่น่ารักเหรอ
ชื่อโคตรยาว ชื่อโคตรยาว
แป๊บนึงเปิดของก่อน
โคตรแห้งอะ
สีหน้าผมนี่ดีใจสุดๆเลยครับ
โอเคค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคือจริงๆกติกาไม่ยากเลยค่ะ ก็คือให้ทุกคนอ่ะหาให้ได้ว่าตัวเราอ่ะคือตัวอะไร ซึ่งเรามาในธีมก็อย่างที่ทุกคนเห็นโพยแล้วนะคะก็รู้เลยว่าเป็นธีมฮาโลวีนนั่นเองนะคะ
กำลังจะบอกว่าวันคริสต์มาสแน่ๆเลย
ไม่มีใคร
อ้าววาเลนไทน์ต่างหากล่ะ
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
ว่าเป็นธีมวัดหรือเปล่า
กติกาจะจบไหมวันนี้
โอเคค่ะ ก็กติกาเริ่มแรกเลยนะ ก็คือเอ็มจะมี turn ให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ เราจะไม่ไม่มีการสุ่มว่าเฮ้ยคนนี้ถามไปที่คนนี้แล้วคนนี้ถามต่อเอ็มจะให้แต่ละคนอะถามเรียงลงไปเลย โอเคป่ะแต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือก
ก่อน
อยู่ที่ว่าแต่ละคนอ่ะจะเลือกถามใครโอเคป่ะทุกคนจะมีสิทธิ์คนละสิบห้าสิทธิ์
โอ้โห
ในการ
ครั้งถามได้ทั้งหมดสิบห้าครั้งต่อหนึ่งคน
ถามได้ทั้งหมดสิบห้าครั้งแต่
ขายได้ไหมขายได้ไหมชอบขายสิทธิ์
ไม่จบอ่ะวันนี้
ไม่ได้ชงไปก็
ไปแล้วหนึ่งชั่วโมง
อ่ะ
คือน่าจะนอนกันก่อน
มีสิทธิ์กันทั้งหมดสิบห้าสิทธิ์แต่ระหว่างเล่นไปอ่ะสิทธิ์ทุกคนน่ะอาจจะไม่เท่ากันเพราะอะไรสมสมมุติว่าแบบเราได้ข้อมูลมาใช่ป่ะแล้วเราอ่ะรู้แล้วว่าเราคือผีอะไรแล้วเราอ่ะสามารถตอบออกมาได้เลยซึ่งถ้าตอบถูก สิทธิ์คำถามของทุกๆคนที่ยังไม่ได้ตอบจะลบไปสองสิทธิ์
โอ้
เลยเหรอ
แต่ถ้ามั่นใจแบบผิดๆมั่นหน้าเกินไป มั่นหน้าเกินไปแล้วตอบมาผิดสิทธิ์ตัวเองจะลบออกสามสิทธิ์
อืม
ใช่
กูตอบก่อนเลยผีทะเลแน่ๆกูอะ
และถ้าและ
ส่วนผมมันเป็นผีผ้าห่ม
และถ้าและถ้าฟังสิ
ฟังอยู่ฟังอยู่
ถ้าคนที่ตอบถูกนะแบบตอบถูกออกมาแล้วสามารถให้เครดิตใครก็ได้หมายถึงว่าเป็นคนที่ให้ข้อมูลเราที่เป็นข้อมูลจริงๆอ่ะเอไม่จำกัดว่าจะเป็นข้อมูลจริงข้อมูลปั่นอะไรแบบนี้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเชื่อไหมและสามารถดู reaction ของหน้าแต่ละคนได้ว่าไอ้ข้อมูลที่จากคนที่เราถามเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนที่ตอบถูกอ่ะให้เครดิตมาว่าเฮ้ยเนี่ยตอบถูกเพราะคนเนี้ยคนที่ถูกให้เครดิตอ่ะจะได้สิทธิ์เพิ่มหนึ่งสิทธิ์
อ่า
แต่แต่
โอเค
แต่คนที่ตอบถูกไปแล้ว คนอื่นๆยังสามารถถามเขาได้ต่อนะคะ ก็คือ
ได้ได้
ใช่ก็คือยังอยู่ในเกมอยู่ต่อได้นะคะแล้วก็อย่างที่เอ็มบอกนะคะว่าเวลาที่เราถามอะเราจะสามารถเลือกถามใครก็ได้ถูกป่ะแต่เพื่ออันการถามคนซ้ำบ่อยๆแบบว่าเฮ้ยคนนี้แม่งน่าเชื่อถือว่างั้นเราถามคนนี้ดีกว่าแบบเอ้ยคนก่อนก็ถามคนเนี้ยเพราะฉะนั้นแต่ละ turn ก็คือทุกคนจะถามคนซ้ำได้แค่สามครั้งสมมุติว่าพี่ออฟถามพี่แป้งไปแล้วพี่บุ๊กรู้สึกว่าพี่แป้งน่าเชื่อถือถามพี่แป้งอีกถามได้พี่แป้งจะโดนถามเป็นครั้งที่สองแล้วเดลก็ถามพี่แป้งอีกอันนี้พี่แป้งจะโดนถามเป็นครั้งที่สามคนต่อไปจะถามพี่แป้งอีกไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องเปลี่ยนคนเอมจะนับสถิติไว้
เอ่อแล้วเกมเนี้ยพี่มันใช้คำว่าใช่หรือไม่หรือสามารถตอบเป็นนั่นได้เลยแบบ
อะไรก็ได้
ต่าง
เพราะว่า
ใน
เพราะว่าเรารู้สึกว่าคำถามใช่หรือไม่อ่ะมันปั่นไม่สนุก
อืม
ก็คือสมมติว่าสมมติว่าพี่เนทถามมาว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเดี๋ยวพี่ตอบว่าอาจจะอย่างนี้ก็ได้ใช่ปะ
อาจได้
เอาแล้วไง
ตายแล้วผีเลยค่ะอยากเอ
องานลำเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อทำลาย
เป้าหมายของเกมเนี้ยไม่ได้ให้พูดความจริงกันหรอกเป้าหมายของเกมคืออยากดูเราปั่นหัวกันเนี่ย
จริง
ผมบอกเลยผมจะพูดความจริงพี่ผมรู้ทุกผี
ตอนนี้เบ็ด
ผมบอกเลยว่าผมโกหกแน่นอน
โอเคเราพร้อมกันหรือยังคะ
แค่เริ่มต้น
แล้ว
แค่ยังไม่เริ่มกับมันแล้ว
พร้อม
แล้วนะโอเคอ่ะ turn turn แต่ละคนอยู่ในมือเอมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆทุกคนก็มี turn แต่ละคนอยู่ในโพยแล้วแหละรู้ละรู้
น่าจะก่อนไหม
<laughs> โอ้น่าจะรู้แล้วว่า
รู้อยู่คนสุดท้ายเลย
ตัวเองเป็นคนที่เท่าไหร่นะคะอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากพี่เน็กพี่เน็กจะถามใคร
อ่ะฉันคนแรกเหรอ โอเคตามนี้
เป็นคนแรก
โอ้
ยอม
ชิตเดี๋ยวดิ
ใครอย่าโป๊ะใครอย่าโป๊ะพูด
ในโพยคือผมสุดท้ายหรือรู้อย่างงี้
ขึ้นมานะตีนะ
พี่แป้งบอกตัวเองก่อนเลย
อ่ะพี่แม็กถามเลยถามใคร
ถามแป้งถามแป้งว่า
ถามแป้งด้วย
ผีไทยหรือผีเทศ
แล้วทุกคนก็จะถามคำถามเดียวกัน
เออ
ไม่มันเป็นข้อมูลสำคัญไง
เออ
ไม่อาจจะเปลี่ยนก็ได้มันไม่ได้คิดว่าผีไทยผีเทศ
ไทยผีไทย
ผีไทย
อ่ะใครต่อไป
พี่
พี่เซ
รู้จักผีไทยด้วย
เซ อ๋อ
เจ็ด
พี่เซฟพี่เซฟถามใคร
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่
ถามเบสถามเบสกูอยากรู้มันจะพูดความ
ได้พี่ได้
ผีตัวนี้ ผีเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
มีทั้งชายและหญิง
โอ้ยเย้ยเป็นช่วยเขียนอะไรกูเลย
อันนี้จริงๆพี่อันเนี้ยที่ผมเคยเห็นมามันจริงๆมีทั้งชายและหญิง
กวางสัตว์
ไอตัวของพี่
เป็นกวางสัตว์
กว้าง
พี่ออฟพี่ออฟ
เรื่อง โคตรโคตรโคตรกว้าง
พี่ออฟพี่ออฟ
ไปตาออฟ
ถามพี่ตองดีกว่าผีของผมอ่ะเป็นอ่ามัน based on จากเรื่องจริงหรืออนิเมะ
โอ้โห
ยากจังวะทำไม
โอ้โห
โอ้โห
เพราะมันจะตัด choice ได้เยอะมาก
เออ
ดูหน้าพี่ตอง
ไม่
ดูหน้าพี่ตอง
พี่ตอง
คือ
หนักมากเลยตัวเนี้ย
แล้วคือคำถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตองตอบมา
พี่เน็กมีเหตุผลพี่เน็กมีเหตุผล
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนทุกคนฟังนะ พี่ออฟบอกว่าอ่าผี base จากเรื่องจริงหรือว่าอนิเมะแต่อนิเมะก็ base จากเรื่องจริงอีกที
ไม่ไม่ ไม่ไม่แต่บางเรื่องคือมันสร้างขึ้นมาเลยไง
คือมันแบบเป็นจินตนาการเลยอ่ะเออ
หรือว่ามันสร้างจากเรื่องจริง
โอ้โห
อ่ะพี่ตอง
พูดอย่างนั้นก็จบแล้ว
ไทยเป็นไทยให้เธอวะ
อ่ะพี่
พี่ตองอยากหาตัวช่วยไหมพี่ตอง
ของจริงหรือจินตนาการของจริงหรือจินตนาการเอางี้แล้วกันพี่ตอง
ถ้าให้เราตอบ
คือมันมา
เราก็จะตอบว่าจินตนาการ
โอเคตามนั้นเหรอพี่
อ่ะพี่แป้ง
ต่อไปตาแป้งจ้ะ
ถามบุ๊กด้วย
อ่า
มาจากหนังหรือเรื่องเล่า
ยากจังวะทำไมถามกัน
กันเลย
อ่า
โทษนะคำถามไม่ต่างจากของกูเลย
เออไม่ต่างกับคำถามพี่ออฟเลย
ไม่คือไปอย่างนี้ แปลของแป้งก่อนคือ มันก็ไม่ต่างจากของออฟอะใช่แต่คือหนังก็คือด้วยเขาสร้างกันมา
เออมันมีเป็นหนังหรือเปล่า
กับเรื่องเล่าเนี่ยที่เขาเล่าต่อ
ทั้งคู่ มีทั้งคู่มีทั้งเป็นหนังและเป็นเรื่องเล่า
ต้องไป search หาว่าของพี่แป้งคือใครผมยังจำไม่ได้เลย
ใช่
ถามถามเดลแล้วกันถามเดล
ผม
อ่าเป็นผีไทยหรือผีต่างชาติ
ไม่
ผีไทยหรือผีต่างชาติกันเหรอ
เดี๋ยวอย่าพูดออกมานะตีนะ
อาอาอาเป็น
ชื่อมันค่อนข้างบอกอยู่พี่
เป็นผีต่างชาติครับผม
โอเค
ได้เลยพี่
นี่เป็นข้อมูลเขามีดู
สุดยอดไปเลย
มีประโยชน์มากเลยเวทฮะ
ค่ะ
ถามอะไรดีวันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยเลย ถามแบงค์แล้วก็ได้
ไม่น่า
แต่อยากถามเลยดีว่าที่แบบอยู่ในตำนานของแบบภูมิภาคไหนบนโลกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้
บอกนี่คือ
โอ้โห
น่าใจนี่
อันนี้ของพี่ท็อปใช่ไหม
ไม่รู้เลยนะ
อ่ะภาคตะวันตกซีกตะวันตก
เออ
ซีกตะวันตกของโลก
เออผี
เออ
เหรอ
ฝั่งตะวันตก
ไหนไม่รู้
กูกดดูเลยว่ามันตะวันตกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ต่อไปไตรตรองค่ะ
พี่เนกของเป็นผีไทยหรือผีต่างชาติ
เราเราว่าเราต้องจดว่ะเดี๋ยวเราลืมของตัวเอง
คือมีเข้าใจว่าตอบคนอื่นแล้วกูก็แบบเออมันมันแบ่งแยกไม่ได้อ่ะ
อ่ะแบงค์ตาแบงค์แล้วเนี่ยแบงค์ถามดิแบงค์
ถามถามใครดีแบบ
แบงค์ถามใคร
ใครดี
ถาม ถามพี่แป้ง
อ่า
อ่า
แด้
ผมยาวไหมผมผมยาวไหมผม
เกลียดเขาถาม
ยาวไหม
เกลียดเขาถาม
ไม่ยาวไม่ยาว
ยาวไหม
เดี๋ยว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 ที่ที่ถามที่ถามเนี่ย ผมบนหัวมึงหรือผมบนหัวผีมึง
ผี
แต่ถ้าผมพี่อะยาว
ผมพี่แป้งยาวผมพี่แป้งยาว
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าตัวที่แบงค์เป็นเนี่ย ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย
อาจจะยาวหรือไม่ยาวก็ได้
อืม
ถูก
อืม
ถูกถูก
ถูกพี่ถูก
ถูกถามถามเดลถามเดลถามเดลเราเป็นผีที่อยู่โซนโซนฝั่งเอเชียหรือว่าฝั่งยุโรป
เยอะเหรอเป็นฝั่งเอเชียหรือยุโรปอ่า
เดี๋ยวบอกไม่รู้
ยุโรปก็คือทางตะวันตกอะส่วนเอเชียก็คือทางตะวันออกเอาละเดี๋ยวตอบไม่รู้กูชิบหายแล้วล่ะ
เดี๋ยวถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบไม่รู้
search ได้นะ
เดี๋ยวรู้เนี่ย
ถามผิดคนแล้วมีไหม
ต้องต้อง
ถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่รู้เดว
เดี๋ยวรู้จักหรือว่า
ต้องถามว่าเดลรู้จักผีตัวนี้ไหมดีกว่า
รู้
ฟังเดียวฟังเดียว
เป็นฝั่งเอเชียแล้วกัน แต่ว่ามันก็มีภาครีเมคที่มันเอ้ยของฝรั่งทำเหมือนกัน
เอส
มีรีเมค
มีรีเมคด้วยว่ะ
ไม่ไม่เชิงรีเมคอ่ะก็เอาเป็นว่า
มีคำว่ารี
พอแล้ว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 
อยู่เอเชียอยู่เอเชีย
อ่ะเดลมา
ต่อไปตาเดล
โอ้โหผมบอกไว้ก่อนเลยพี่เดียวผมมีความรู้ตัวนี้น้อยมาก
คือตอนเนี้ย
พี่มีเยอะพี่มีเยอะพี่มีเยอะ
นั่น
เอา
นานๆจะเจออะไรที่เบสไม่รู้ที
พี่เซตเซตแล้วกันพี่เซตแล้วกัน อ่า
มา
ผีตัวเนี้ยมีความสามารถอะไรพี่
เอสเค
ความสามารถ
ผิด
เอาจริงๆนะ
ผิดแล้วที่ถามคำถาม
ไม่อยากตอบแล้วนะ
นี่ตอบมาว่าหลอกคนได้นี่กูจบเลยนะ
กูต้องบอกว่าเป็นผีที่ไร้ความสามารถได้
เฮ้ย
ที่ไหนความสามารถ
เขามีความสามารถนะ
มันมีคำคำที่แบบของเดลนี่คือเป็นมีคำหนึ่งที่ถ้าพูดปุ๊บคือรู้เลย
ไม่
ก็คือหลอกคนได้
ผีอะไรวะ
เอางี้ดีกว่าพี่ใช้คำว่าเป็นผีที่เหมาะกับผี
เบ ต่อเบต่อ
เออ
เบต่อเบต่อ
จากที่ผมฟังมาเนี่ยคือทุกคนตอบจริงหมดเลยนะแล้วกูผมกูของผมมากเลยเนี่ย
มันเพิ่ง turn แรกใจเย็น
ใจเย็น
เบสไทยดี
อ่ะผมถามพี่แป้งเลย
ๆอืม
หมดสิทธิ์ตอบแล้วนะหลัง
ๆแป้งคือคนที่ทุกคนไว้ใจนะเนี่ย
พี่แป้งตอบหลังจากนี้ไม่ได้แล้วนะ
ตอบไม่ได้
ในเทศหรือต่างเทศพี่
ในเกลียดคำ
ในเทศหรือต่างเทศ
ในมะเขือเทศเหรอ
ประเทศพี่ประเทศ
ต่างประเทศต่างประเทศ
เราวนกลับไปที่พี่เน็ตพี่เน็ตพี่เน็ต
พี่เนทว่ะ
พี่เนกก็มา
เออถาม ถามตองแล้วกัน ถามตองกลับว่า เอ่อผีของพี่เนี่ย อยู่ในภาคไหนของไทย
โอ้โหยากอะยาก
กูแล้วผักว่ามึงนะ
ก็แป้งบอกว่าอยู่ในไทยอ่ะ
พี่ตองตอบไปเลยว่าอยู่ทุกภาค
ใช่
พี่ตองตอบไปเลยว่าอยู่ทุกภาค
จริงอันนี้จริง
เชี่ยถ้าอยู่ทุกภาคนี่เชี่ยแล้วนะ เลนส์กว้าง
กว้างจริงพี่เน็ก
คน
พี่
ทุกคนช่วยพี่ตองแล้วช่วยพี่เน็กต่อนะพี่
พี่ คนพลาดเลยถามคำถามเนี่ย
เป็นคำถามที่ไม่ดีอย่างไร
พนมมือแบบขออนุญาตเลย อยู่ทุกภาคได้จริงๆ แต่แต่แต่ถ้าหนูต้องเลือกตองจะตอบเลือกว่าภาคกลาง แต่จริงๆอ่ะมันก็ทุกภาคอ่ะ
พลาดพลาดจริงแหละพลาดจริงแหละที่ถามคำถามเนี่ย
เซตมา
ถามผมต่อได้นะพี่
ไม่ถามมึงนะเบส
เฮ้ยผมมันพี่ถามว่าเองว่ามันเพศอะไรมันก็มีสองเพศ
ถามมินมินดีกว่า
ครับพี่
ผีตัวเนี้ยได้ถูกทำเป็นภาพยนตร์มาแล้วบ้างหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นคำถามที่ดี
เออ
ถ้าเป็นหนังตัวเองเหรอ
หนังของตัวเอง
ไม่มั่นใจ
ไม่
อ่า ก็อ๋อมี มีเรื่องเป็นของตัวเองอยู่มีเรื่องเป็นของตัวเองอยู่
พี่ search แน่ๆตอนนี้
อยู่
เลย
search กู search กูต้อง search ไม่งั้นตอบไม่ถูก
ไทยแน่ๆเลยกูว่ามันต้องไม่ใช่ผีไทยเอ้ย
มันมีมันมีเรื่องเป็นของตัวเองอยู่มันมีเรื่องเป็นของตัวเองอยู่
พี่ออฟพี่ออฟ
เอ่อ กูจะถามอะไรดีวะถามแป้งแล้วกัน ผีเด็กหรือผีผู้ใหญ่
น่าสนใจ
search แป๊บนึง
อันนี้ตอบได้เลยนะพี่ผมว่า
ไม่ไม่พี่เคยพี่เคยเห็นทั้งสองร่าง
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มันมันมีทั้งสองร่างมันมีทั้งสองร่าง
พี่ออฟพี่ออฟกูก็แบบไปแล้วไปแล้ว
แต่ละคำถาม
เดี๋ยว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 
ส่วนใหญ่เราจะเห็นร่างผู้ใหญ่มากกว่าแต่ถามว่า เคยมีร่างเด็กไหม
มี
แต่น้อยแต่น้อย
ผมไม่เคยเห็นร่างเด็กเลยอ่ะ
อ่าพี่เซตพี่เซต
ว่า
ยุโรปหรือเอเชีย
เออ
เอเชียครับ
โอเค
เอ
อ่าบุ๊ก
พี่บุ๊กบุ๊กค่ะ
อ่าถามพี่เน็กแล้วกันครับ ผีของบุ๊กเป็น ผีแบบ ยุคเก่าหรือว่ายุคใหม่
มีกำหนดปีไหมว่าแบบว่าเก่าคือแบบสักกี่ปีคือลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เก่าคือแบบโบราณมีมาตั้งแต่โบราณใหม่คือใหม่คือแบบเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
search Google อยู่พี่เน็ก search Google อยู่
โอเคโอเคโอเค ถามว่ายุคเก่าไหมสองสี่แปดแปดแต่เก่าพอไหม
โอ้โหโอเค
มาเป็นปี
หาเป็นปีกันเลยทีเดียว
อ่ะพี่ท็อปค่ะ
ดีนะไม่สองสี่เก้าเก้า
เออ
เบสมัน present ตัวเองอยู่อะ
แป้งมั่งแล้วกันนะ ปล่อยปล่อยปล่อยเบสให้มัน present ไว้ก่อน ผีตัวนี้แพ้อะไรอ่ะ
คำถามที่ดี
ไม่รู้แป๊บนึงนะ
เออว่ะ
จุดอ่อนของผีดีกว่าเออเป็นเป็นรูปแบบนั้นดีกว่า
จะบอกก็รู้เลยนี่หว่า
ไม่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 รู้ไม่รู้
ไม่น่า
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่น่า
ทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยจุดอ่อนมันคืออะไร
เออนี่ก็ไม่รู้
เราไม่รู้จุดอ่อนแต่ว่าถ้าดูตาม
ที่บอกที่บอก
รู้เหมือนกัน
ที่บอกไม่รู้เนี่ยคือไม่ใช่หมายความว่าท็อปไม่รู้นะพวกกูเองนี่ก็ไม่รู้
ไม่เอาจริงเอาจริงๆแล้วมันมันเคยมีข้อมูลที่ออกมาอยู่ในหนังไว้ว่าผีตัวนี้แพ้อะไรเว้ย
แบบ official เหรอ
พี่เซต official เลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
โยนโยนโยนให้พี่เซตตอบได้ไหมกูไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ไม่รู้ก็ต้องตอบไม่รู้
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอางี้เอางี้พี่เคยเห็นน่ะ แป้ง inspiration จากเกมเกมหนึ่งที่แป้งเคยเห็นตัวละครตัวนี้แล้วกัน มันแพ้ปืน
ชอบ
ปืนปืนลงยันเหรอพี่
วันนี้เป็นกูตอบแล้วเนี่ยเอาจริง
ของ
ปืนแต่แค่นั้นแหละ
พี่ตองเอาเลยค่ะ
อ่าถามถามบุ๊กแล้วกัน
ครับ
ผีของเรามีเพศไหมเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือแบบมีทั้งสองเพศหรือระบุไม่ได้
ถ้าถ้าในถ้าในตำนานมีเพศเดียวแต่ถ้าแต่ถ้าในที่เขาเอามาทำกันมีสอง
ใช่กูอยากตอบมาก
พี่แบงค์
แบงค์มา
ตอนแรกถามว่าอะไรนะคำถามแรกถามว่า
ผมยาวไหม
เออ
ยาวไหม
เองลืมเอง
ไหม
ถามเอง
อ่ะแบงค์จะถามใครแบงค์จะถามใคร
ถามเอ็มได้ปะ
เบสกำลัง present
ไม่ได้ถามเอ็มไม่ได้ถามเอ็มไม่ได้
เกมไม่ได้ถามเกมไม่ได้ถามเกม
เบสเบสกำลัง present ตัวเองให้ถามอยู่ทุกคน
ถามถามเบสก็ได้
ได้พี่ได้
ตัวสูงหรือตัวเล็ก
อ่าเซนติเมตรอะพี่พี่พี่อยากได้ประมาณไหนไอ้ตัวสูงกับตัวเล็กของพี่อะ
ยากจริงคำถาม
ยากเลยคำถามเลยยากมาก
ว่า ผู้ใหญ่จะง่ายกว่ากัน
โทษนะกูไม่เคยไปวัดว่ะ
ผมก็ไม่เคย
ว่าเด็กและผู้ใหญ่ยังง่ายกว่าเลยแบงค์เลย
มันยากที่ฝ่ายที่ไม่เคยไปวัดเนี่ยแหละ
จริงใครจะวัดส่วนสูงหาผีผีมึงสูงเท่าไหร่วะ
แบบนึงนะ
ต้องถามว่า
ผีสูงเท่าไหร่เหรอใครจะถามเฮ้ยผีผีสูงเท่าไหร่
คือจากที่ผมเห็นนะพี่เชื่อ
เดลขำอะไรขนาดนี้
ร้อยหกห้าถึงประมาณร้อยเจ็ดสิบประมาณพี่ประมาณเนี้ยไล่เลี่ยประมาณเนี้ยพี่
อ่าฮะ
ต้องดูว่าก่อนตายกินนมเยอะไหม
คุณเน็กคุณเน็กผีของผมมีถ้าถ้าเอาตามตามแบบร่างร่างแบบสมบูรณ์เลยนะตามร่างสมบูรณ์แบบไม่ได้โดนไม่ได้โดนทำลายอะไรนะปกติอวัยวะครบไหมร่างกายอะ
แวบแรกที่กูฟังคำถามนี้กูนึกว่าจอมันบู
จิมอนเหรอ
อีโวอีโวอ่ะทุกคนส่งสายตาไปที่ช่องพี่เน็กส่งสายตาไปที่ช่องพี่เน็ก
ครบสามสิบสองครับ
ยากเขาไปยังนึกไม่ออกสโคปไม่ได้เลย
ยากสุดๆเลยเนี่ย
ยาก
เดวเดวมาเดวเดว
พี่เดวมาพี่เดว
เดวมา
ถามใครดีนะถามพี่แบงค์
จ้า
คือคำถามที่ผมมาถามก็คือผีที่ผมได้เนี่ยสาเหตุอะไรที่ทำให้มันเป็นผีโอ้มันตายเพราะอะไรถึง
ต้องถามว่าแบงค์เกิดทันหรือเปล่า
ไอ้ทันนะ
เฮ้ยบุ๊กอย่าบอก
ไอ้พี่พี่พี่ตอบไม่
ไม่รู้หรอกพี่แป้ง
ไม่เอา นะพี่
สาเหตุของการที่เป็นผีอ่ะมันเป็นได้ยังไงอย่างเช่นแบบ
เพราะอะไร
ความแค้น
อย่างยกตัวอย่างแวมไพร์เนี่ย
มันไม่เหมือนกันเลยมัน
แวมไพร์ตายเพราะแบบว่าเออโดนโดนอย่างงั้นอย่างนี้ทำให้เป็น
แวมไพร์ไม่ได้ตายแวมไพร์ไม่ได้ตาย
ว่าแบงค์อ่ะ
อ่ะแบงค์คำตอบขึ้นอยู่กับแบงค์แล้วคำตอบขึ้นอยู่กับแบงค์แบงค์ตอบ
น่าจะ
ผมขอ
น้อง
confirm พี่แบงค์ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ค่อนข้างมั่นใจว่าแม่งเลือนลางแบงค์
กูยังไม่สามกูยังไม่สามารถรู้ของไอ้ตัวนี้
ก็ไม่รู้ก็ตอบไม่รู้
ไม่รู้ก็ต้องตอบไม่รู้
ก็ตอบไม่รู้
แค่เลือกเลือก choice ผิดแค่นั้นเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวก็แค่
ผิดคนแหละ
ถามผิดคน
รู้รู้แค่ว่าไม่ไม่ได้แก่ตาย
อ่า
อ่าได้ได้ได้
ประโยชน์มีประโยชน์
มีประโยชน์
ได้แค่
ได้ได้
กดกดห้ามถามซ้ำอ่ะน่าจะเล่นสักสองสามราวไปเลย
กำลังคิดอยู่เหมือนกันอ่ะไม่เป็นไรเราเอาจบทัน turn นี้ก่อน
อะไรวะเนี่ย
อ่ะเบส
ผมถาม อืมถ้าตัวอ่าถามพี่มินแล้วกันว่า ผีของผมเนี่ยอยู่ในทวีปเอเชียใช่หรือไม่
ไม่ใช่
โอ้โห
แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ turn สามเป็นต้นไปนะคะ เอ็มจะนับเป็นสอง turn นะในสอง turn นี้ห้ามถามคนซ้ำสามรอบโอเคปะเอ็มเริ่ม turn ที่สามนะคะพี่เน็กไปเลย
อ่าเซต
Come on bro
จะถามว่าผีตัวนี้ของผมเนี่ยเป็นผีไทยที่นิยมเอามาทำหนังมากที่สุดใช่ไหม
ไม่
อ้าวชิบหายแล้ว
ผมรู้ว่าพี่คิดถึงตัวอะไร
ผมรู้ว่าพี่คิดถึงอะไรพี่เซตพี่เซตต่อ
พี่เซตต่อเร็ว
ไอพี่ถามบุ๊กดิพี่ถามบุ๊ก
ได้ครับ
ผีตัวนี้เป็นผีเอเชียหรือผียุโรป
มันก็มีทั้งคู่แต่ว่า
มีทั้งคู่ด้วยเหรอ
มีทั้งคู่แต่ว่าแต่ว่ามันมันจะ mass ในเอเชียมากกว่า
ผีอินเตอร์
มัน mass ในเอเชียมากกว่าใช่จะจะเห็นเรื่องราวของตัวนี้ในเอเชียได้เยอะ
อะไรวะ
อ่ะอันนี้คืออันนี้ข้อถูกพี่นะไม่ไม่ใช่ผีไทยแน่นอน
ไปต่อพี่ออฟค่ะ
เอ่อจัดจินตนาการร่างผู้ใหญ่ ผีตัวเนี้ย
พี่ออฟถามใครก่อน
พี่ออฟใครอ่ะ
ถาม
ถามใครพี่ออฟ
โทษลืมถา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 มมินก็ได้
อ่ะครับ
ผีตัวเนี้ยเอ่อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่าถ้าเอาตามปกติเป็นผู้ชายครับ
มีไม่ปกติด้วยเว้ย
มีไม่ปกติและเป็นผู้หญิงใช่
มันมีผู้หญิงมีมีผู้หญิงมันมีแต่ว่าถ้าเอาที่เห็นเห็นมากมากมายคือผู้ชาย
อ่า
เดี๋ยวเครียดหนักแล้ว
ข้อมูลดีข้อมูลดีค่ะพี่แป้งมา
แป้งใช่ไหมแป้งอ่าอ่า
แม่แม็ก
จ๋า
ผีญี่ปุ่นปะ
ใช่ค่ะ
มาแล้ว
ใกล้เข้าไป
กูเจอกูเจอด้วย
โอ้พี่แป้งโคตรเยอะเลยนะ <laughs> ผีญี่ปุ่น
พี่บุ๊กมา
กว่านะพี่
เราถามถามพี่ตองแล้วกัน
จะ
อ่า
ดูผูกอยู่
ผีผีที่บุ๊กได้เนี่ยเป็นเดี๋ยวนะเป็นผีที่ใช้คำว่าอะไรดีอ่าเป็นผีที่ตายแล้วเป็นผีหรือว่าเป็นผีที่โดนทำให้เป็นผีนึกออกปะเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมคำถาม
เข้าเข้าใจความหมาย
อ่าอ่า
ตอบตอบแทนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
ส่งไว้เรียบร้อย
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเดาอันนี้แบบบอกก่อนนะไม่รู้แต่ถ้าเดาเดาว่าตายแล้วเป็นผี
โอเค
อ่ามาพี่ท็อปค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงพอดีมีมีมีปัญหากับเน็ตนะ
เป็นมากเลยโอ้ยเข้มข้น
สลับคิวขึ้นสลับคิวก่อนไหม
สลับคิวก่อนก็ได้
โอเค
เป็นพี่ตองก่อนก็ได้ครับ
พี่ตอง
ได้ค่ะอ่าถามถามมินแล้วกันผีเรามีปกติผีตัวเราเนี่ยอยู่ที่ไหน
อืมใจดีตอบประสาท
เอ้า
อืม
อืมให้ข้อมูลดีๆเลย
โคตรแคบ
ประสาทให้อย่างแคบเลย
โหพี่ตองได้ข้อมูลดีว่ะอันเนี้ย
ให้อย่างแคบเลย
พี่ท็อปพี่ท็อปได้ยัง
โอเคโอเคถามมิเซลันครับ
ว่าไงครับ
เอ่อสภาพภูมิประเทศที่ผีตัวเนี้ยแบบปรากฏอ่ะเป็นแบบไหนอ่ะ
ร้อน
ร้อน
ดีนะว่าตอบร้อนตอบอีกอันนึงกูเฉลยเลย
ร้อน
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 ผีไทยแน่
ๆอ่ะแบงค์มา
ถามถามพี่เน็ก
ว่า
อ่าผีผมเนี่ยกลิ่นเหม็นไหม
แต่ละคำถามของมันแล้วนะ
แต่ละคำถามของมัน
แกเล่นแกเล่นเอาชนะจริงปะเนี่ย
กูถึงจะต้องเปิดโพยกูต้องถึงกับเปิดโพยว่าผีไอ้แบงค์มันคือตัวไหนวะ
กูขอนะเปลี่ยนคำถามได้ไหมวะเพราะกูก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีเหมือนกันเลย
ไม่รู้คือไม่รู้พี่
ก็ตอบไม่รู้
ไม่เหม็นก็ไม่เหม็นพี่เหม็นก็เหม็นแค่นั้นเอง
กูตอบได้แค่ว่าไม่รู้เพราะกูก็ไม่เคยได้กลิ่นโอเค
ได้ได้ได้
บุ๊กบุ๊กผีผีเราเป็นของผีเราเป็นอยู่ในจีนหรือเกาหลีไหม
ไม่ไม่เคยอ่านเจอในจีนหรือเกาหลีแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ไม่เคยอ่านเจอในจีนหรือเกาหลี
เอเจมันคือตัวอะไรวะเนี่ย
ขอเดียวผมเลยตอนนี้
โดราเอมอน
เดวมาเดวมา
คือถามพี่บุ๊ก
ไอ้เบส
มึงนั่งเงียบไปก่อนเบส
อ่ะ
ก็คือเป็นเป็นผี ผีทวีปอะไร
ได้อยู่ได้อยู่
อเมริกา
เอาเมื่อกี้
มีประโยชน์นะ มีประโยชน์
มีประโยชน์
ตอนนี้
มีประโยชน์
ตอนนี้ ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ทุกคนถามพี่บุ๊กไม่ได้แล้วนะคะ
อืมเบสอะเบสเบสถามใคร
ถามปุ๊กก็ได้นะ
ผมเห็นคนนี้แค่ดีๆพี่มิน
ว่าข้อสุดท้ายแล้ว
เอ่อ มันเรียกว่าไงวะ
เบสมึงควรคิดคำถามก่อนมาถึงตัวมึงมันเสียเวลา
ให้มันมันมีหลายคำถามอยู่พี่ตอนนั้นอ่ะอ่า
กดดันกดดัน
เป็นคนที่สามารถกลายเป็นเป็นคนที่สามารถกลายเป็นสัตว์ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
พี่เน็กค่ะ
ผีอะไรเป็นสัตว์ได้วะ
เดลผีของพี่เนี่ย มันตัวสูงมากเกินสามเมตรใช่ไหม
ไม่
รู้เลยว่าหมายถึงอะไร
อะไรรู้เลย
ไม่ใช่
รู้เลยว่าทำอะไร
คือบอกว่าไม่ใช่นะ
ใช่
ทุกคนคะ
อ่ะตอบเอเซ
คำถามอยู่
เอ็มจะบอกว่าเอาตัวเองให้รอด
เหมือนเอ็มอยาก
เซเซเซ